สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลําเพลิน OFFiCIAL ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาที่วัดบ้านแขครับ ตำบลอุทุมพร โอ้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ พู้นนะครับ มื้อนี้จักเป็นบุญอิหยัง บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่ครับ ฮู้แต่ว่าธงงาม บรรยากาศดี สวยงามนะครับ ลมวือๆ พี่น้องเอ้ย พู้นนะครับ จักเป็นธงหยังเป็นธงหยังแหน่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ เป็นบุญเพิ่นพอดี ตอนนี้อากาศกำลังร้อนครับ 10 โมงเศษๆ ครับ แดดกำลังแฮง ตอนนี้อีพ่ออีแม่เพิ่นหลบอยู่ในฮ่มไม้ทั้งเบิดนะครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ย่างถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พู้นนะครับ ถือว่ายังร้อนอยู่ครับช่วงนี้ครับผม เพราะว่ามันเป็นสิเที่ยงแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ลมๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ป้ายงานมื้อแลงนะครับผม โอ้ ได้การเลยครับ พื้นที่ภายในวัดก็บ่กว้างปานใดดอกครับพี่น้องครับ บ่ทันได้กว้างปานใด เบิ่งเพิ่นประดับประดาภายในงานนะครับพี่น้อง ถือว่าสดสวยงดงามเลยก็ว่าได้นะครับ เบิ่งทรงสิมีพิธีพุทธาภิเษกพร้อมนะครับ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่น วัดที่ผมกำลังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก็คือวัดบ้านแขเด้อครับพี่น้องครับ วัดบ้านแข ตำบลแข อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พู้นนะ เนี่ยครับพี่น้องครับ ภายในบริเวณงานนะครับ ประดับประดาเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด ถือว่าเพิ่นเฮ็ดดีนะครับ เฮ็ดดี เฮ็ดงามนะครับผม เป็นหมู่บ้าน เนี่ยครับ นี่เพิ่นเบิ่งทรงสิเป็นมีพิธีพร้อมนะครับ ทำพิธีพร้อม เนี่ยครับ พาชมบรรยากาศครับพี่น้อง บุญบ้านเฮา บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง เพิ่นเอาเม็ดข้าวตอก เม็ดข้าวคั่วมาห้อยนะครับเนาะ โอ้ เฮ็ดดี ตอนแรกผมนึกว่ามันดอกไม้ บัดได้แท้เบิ่งคักๆ เป็นเม็ดข้าวนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาห้อยต่อๆ เรียงๆ กันนะครับเนาะ อันนี้ผมบ่มีความรู้นะครับเด้อ เพิ่นเอิ้นว่าหยังนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์นะครับ เว้าสู่ฟังแหน่พี่น้องครับ มันคืออิหยังนะครับ นี่ครับ พื้นที่ทางใน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ อาจสิแม่นเพิ่นจัดพิธีนะครับ ตามลักษณะที่ผูกฝ้ายผูกลักษณะจั่งซี้นะครับ อาจสิผ่านไปแล้วนะครับผม หรือว่าก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ แต่ว่าเบิ่งทรงก็คือสิผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับพิธี เอา พื้นที่ภายในวัดนะครับ บ่ค่อยกว้างปานใดดอกครับพี่น้อง ส่ำพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ เล็กๆน้อยๆ ภายในงานนะครับ ได้เบิ่งได้ชมก็แล้วกันนะครับผม คลิปวิดีโอนี้เป็นการบันทึกเสียงทับนะครับ เพราะว่าขณะที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ เพิ่นเปิดเพลงนะครับ มีเสียงเพลงเป็น อาจจะถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็บ่สามารถที่จะใช้เสียงสดได้นะครับ อาจสิมีเป็นบางส่วนนะครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ วัดบ่ได้ใหญ่คัก แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดดีแฮงนะครับ ไทบ้านเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีนะครับผม จัดประดับประดาหมู่บ้านนะครับ พู้น งานเฮาสิอยู่ฝั่งทางพู้นพี่น้องครับ ตรงที่ผมชี้ไปนี่ ออกประตูไปนี่เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆครับ ไปก็สิแม่นโรงเรียน เลยโรงเรียนไปก็สิแม่น อบต. นะครับผม องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ตำบลแขนะครับผม เบิ่งโบสถ์เพิ่นพี่น้องครับ เสียดายเพิ่นบ่ได้เปิดให้นะครับ บ่ได้เปิดประตูทางหน้า ผมก็บ่กล้าย่างเข้าไปนะครับ แต่ว่าพัดย่างไปฮอดอันทางหลังแล้ว อันกรรมการทางวัดเพิ่นว่าเข้าไปได้อยู่ ซั่นว่า เสียดายตอนถ่ายคลิปบ่กล้าย่างเข้าไปนะครับ เพราะเห็นเพิ่นปิดประตูไว้ นี่ครับ ทางนี้เป็นหลอดไฟ แล้วก็ใส่ซุ้มน้อยนะครับ ซุ้ม เฮ็ดเป็นซุ้ม ถือว่าประดับประดาได้ดีนะครับ นี่ครับ วัดบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ วัดบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าครบนะครับ ครบองค์ประกอบ มีโบสถ์ มีศาลา แล้วก็ลาดพื้นปูนเป็นบางส่วน แล้วก็จัดประดับประดาได้ ถือว่าได้น่าเบิ่งพอสมควรนะครับผม มีห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนี้นะครับพี่น้องครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนี้ แล้วก็สิมีห้องน้ำด้านหลังศาลาอีกจุดจุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องนับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้องนะครับผม นะครับ นี่ศาลานะครับ ศาลาเพิ่นก็สามารถให้เข้าหมอลำเข้าไปพักผ่อนได้ครับผม เพิ่นบอกให้เข้าไปพักผ่อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอก็เลยบ่ได้เข้าไปนะครับ นะครับ นี่สิเปิดเข้าไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ พอดีอ้ายเพิ่นย่างมาบอกว่า สามารถเข้ามานอนพักผ่อนอยู่ในนี้ได้นะครับ นี่เพิ่นย่างมาครับ พอดีเลย นี่ ก็ได้เว้า มีโอกาสได้เว้าได้คุยกับเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกรายละเอียดว่า ศิลปินหมอลำสามารถ เพิ่นให้พักได้นะครับ เพิ่นอนุญาตให้เข้าพักในศาลาได้ อาบน้ำอาบในอยู่ในวัดได้นะครับผม ก็มื้อแลงเพิ่นก็มีชิงรางวัลหางบัตรนะครับ เป็นรางวัลใหญ่ ทองคำนะครับผม เป็นแหวนสองวงนะครับผม แล้วก็จักรยานสามคัน เครื่องใช้ไฟฟ้าบ่ว่าสิเป็นหม้อหุงข้าว เตาอบเนาะ แล้วก็กาต้มน้ำร้อนนะครับ หลายครับ ชุดเครื่องนอนต่างๆ นะครับผม มากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าวัดเพิ่นก็จัดงานดีๆ นะครับผม โอเคเลยนะครับ นี่ เนี่ย พอดีเพิ่นมาเอิ้นไปหาพระอาจารย์นะครับผม พอดีเฮาสิไปถ่ายโปรโมทงานให้เพิ่นพร้อม สำหรับงานมื้อแลงนะครับเนาะ พอดีทวีศักดิ์มาถ่ายคลิป แล้วก็มาอาบน้ำอยู่นี่พอดี เลยไปซอยเพิ่นนั่นโปรโมท ไปถ่ายรูปนำเพิ่นพร้อมนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
รางวัลหางบัตร
อันนี้เฮ็ดหยังนี่ครับนี่ อ๋อ กำลังปั๊มหางบัตร
พากันกินข้าวแล้วบ่
อันบ่ยากหรอกครับ บ่ยากหรอก โอ้ ห้องน้ำอยู่ฝั่งพี้ก็มี
ห้องน้ำมีอยู่สอง
โอ้ สองฝั่ง
ว่าที่พระเอกดังเนี่ย ลำเพิ่นอันสองเนี่ย
เดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่ง อ๋อ นี่คือหางบัตรบ่ครับ
หางบัตรจะจับค่ะ รุ่นทองนะคะ รุ่นทองนี่
เนี่ยครับ
รุ่นทองสองวง
วง วงจักบาทครับ
แล้วก็ของรางวัลอีก 100
ของขวัญอีกเด้ตันตรงนี้ โอ้ พี่น้องผู้ใดมา มื้อแลงเด้อครับเด้อ นี่แหละมื้อแลงเนี่ยครับ โอ้ย รางวัลหางบัตรครับ ขอบคุณครับ โอ้ พี่น่ะรางวัลหางบัตร
มีทองคำค่ะ
ครับ
จักรยานยนต์
จักรยาน โอ้
พัดลม
มีจักรยาน เครื่องใช้ไฟฟ้าอีก เครื่องนอนอีกครับผม พัดลมพร้อม กาต้มน้ำอีก บักนับบ่ถ้วนเลย บักหลายเลย เนี่ย
จ่ายออกไปเมื่อคืน
โอ้ หลายแฮง หลายแฮง
เอาหม้อหุงข้าว เมื่อคืน 30 รางวัล
ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย มาก่อนหมู่ก็ดีจังซี่แหละเฮา
อยากเข้าเมืองนี่ผม
ถ้า
บ่ อันรถประจำทางบ่มี
บ่มี ประจำทางอยู่นี่ เพราะว่ามันอยู่ไกลเมืองครับ จากนี้
เอ้า พี่น้องเฮา
8 กิโล ไปศรีเกษอยู่ 20 กิโลครับ
กดให้นะ กดถ่ายให้ กดถ่ายตรงนี้
กดถ่ายตัวนี้ โอ้ กดถ่ายรูป
บ่แม่นไหม
อันนู้นนะ โอเคครับ
แล้ว
เรียบร้อย
โอ้ ได้การเลย ผู้ใดมามื้อแลงนะครับผม จับรางวัลหางบัตรรางวัลใหญ่ทองคำครับ สองวงครับ แหวนสองวง รางวัลจักรยานยนต์เหรอครับ
อ๋อ
ว้าว ผมตกใจเบิด
ตกใจจักรยานยนต์
เอาจักรยานนะครับ จักรยานครับ นี่ๆ สามคันนี่ สามครับ พัดลมแปดตัว ป๊าด พุ้นนะ หม้อหุงข้าวก็มีอย่างหลายเลย ผ้าห่มอีก เครื่องนอนเพียบ โอ้ พี่น้องครับ เอา อย่าลืมมาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ เตาอบพร้อม เอา สำหรับคลิปนี้ยาวแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ